เจ๊จันยำขนมจีนแซ่บๆค่ะยำขนมจีนแซ่บๆค่ะยำขนมจีนแซ่บๆเลยจ้าสั่งได้นะจ๊ะ ร้านเจ๊จันยำขนมจีนตลาดกินเลไนท์เราเป็นสูตรน้ำยำมะขามเปียกเราเป็นคนชอบกินมะขามเปียกเราก็เลยทำทุกอย่างเป็นมะขามเปียก เมื่อก่อนเราอ่ะขายรองเท้าขายไม่ค่อยดีอ่ะเราก็เลยมาขายอาหารเราชอบยำขนมจีนก็เลยนึกถึงสูตรเมนูว่าเราจะทำน้ำยำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำมะขามเปียกใส่เข้ามาแบบว่าทำแบบแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย เมนูเด็ดเราก็มีปลาทูไก่สับหมึกหลอดแล้วก็ไก่ยอแล้วก็มีหอยแครงแล้วก็มีปูอัดแล้วก็มีกุ้งที่สั่งเยอะๆเลยคือปลาทูไก่สับไก่ยอเด็ดๆสุดเลย3ตัวนี้ วันนึงเราขายได้ประมาณ200 หรือ 300ถ้วยอะค่ะวันนึงก็ 40-50 โลขายทุกวันเลยแต่ว่าเราจะหยุดอาทิตย์ที่4ของเดือน2วัน ถ้าใครสนใจยำขนมจีนเจ๊จันตลาดกินเดย์สอบถามได้นะคะเพราะว่าเราเป็นทุกอย่างน้ำยำหรือน้ำปลาร้าเราทำเองทุกอย่างต้มเองทำเองทุกอย่างอันนี้คือเป็นปลาทูสับแล้วเรามาทำกรอบคือร้านอื่นไม่มีเราจะมีร้านเราร้านเดียวเบอร์โทรศัพท์ 0698544675 ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ